สบายดีสวัสดีครับมาพบกับบ่าวบอมอีกแล้วครับเป็นอะไรห่างหายไปโดนนะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวบอมบ่ได้พาไปดอใช่ครับ อยู่กับห้องอยู่กับเพื่อนอยู่กับโรงงานครับพอดีว่ามื้อนี้ หัวเป็นไผ สามีเอ้าสามีกับบ่ได้เนาะ น้องซบก็บ่ได้อีกสิเอิ้นว่าจังไดดีซั่น เคยเฮ็ดงานนำกันมาก่อนเป็นอ้ายเอื้อยน้องกันนี่แหละเออเดี๋ยวสิให้เห็นหน้ากันเนาะครับเนาะสวัสดีครับวันนี้ ไผเกาะ ไว้นี่ พ่อใหญ่พลบ่นี่ ป้าเคยบอกกับบ่าวบอมแต่เฮิงแต่ใดเพิ่นบอกว่าอยากอยากมาหาบ่าวบอมอยู่ อื้อฮึอื้อฮึมื้อนี้เพิ่นเฮ็ดแนวสู่กินค่ะเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดลาบเนื้อว่าซั่นแล้วก็ มีย่างเนื้อพร้อมแต่ว่าบ่ทันได้ย่างเพราะว่าก่อไฟอยู่เอาสบายดีสวัสดีครับ ก็สวัสดีนะแม่ตี้
สวัสดีครับ
อือฮึ ไปจังได๋มาจังได๋จังได๋มาฮอดนี่น่ะ
คิดฮอดเลยมาหา
โอ้ย น้ำตาสิไหล สิใส่ไม่ลงมามันเลย น้ำตาสิไหลเพิ่นว่าเพิ่นคิดฮอด มื้อที่ความคิดฮอดของเพิ่นเพิ่นปาด เพิ่นบอกสิเฮ็ดลาบเนื้อสู่กินครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาหาบ่าวบอมทั้งที่ เพิ่นบอกไว้เฮิงแล้วครับตั้งแต่ ตั้งแต่บ่าวบอมเฮ็ดบอมบอมพาหลอกตั้งแต่มีทีมงานน่ะ
ก็รอ
อือหือตอนนี้บ่มีพาหลอกแล้วแล้วแต่อารมณ์ช่วงนี้ <laughs> อ่าอันนี้สวัสดีครับป้าผมป้าครับหรือคุณแม่หนูคร
ทีมังานตอนนี้ว่าทีมงาน
บ
ไปคนเดียวทายเดียว
อือหือถูกต้องนี่คุณแม่หนูครับ
ใช่
แม่อยู่ค่ะ
แม่ลูกสาวน่ะ
ผมว่าแม่กุมารได้นี่
ลูกสาวน่ะแล่นแล้วลูกสาว สาวแล่นแห้ง
อ่าไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่งนางสมก่อนเฮ็ดหยังนี่
ผมให้เขา
เพิ่นสิตำบักเผ็ดเพิ่นเมื่อกี้เพิ่นเพิ่งต้มหอยไปเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยต้มต้มหอยขี้กระต่ายบ้านเฮาแหมเพิ่นใส่ผักกะแยงจะมันหอมแท้หอมว่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืมติดหูได้แฮงครับคือสิแซ่บแซ่บ
ยาเยอะเล่าแบบบอกกัน
เอาสวัสดีครับเห็นบ่นำเสนออย่างเดียวเห็นหน้าเห็นตาซับ อันนี้สมจ้าสาวสมจ้า ภรรยาโอ้เดี๋ยวบอกที่เนาะไม่ได้ออกกล้องก็ต้องว่าโสดแม่นบ่ <laughs> อันนี้สมครับ นี่สิหยังครับเนี่ย
ฮะ
เฮ็ดอีหยังนี่
ตำน้ำจิ้มจ้ะ
เฮ็ดน้ำจิ้มเฮ็ดเพิ่นสิเฮ็ดน้ำจิ้มจ้ำหอย <laughs> จ้ำหอยพันนะเฮ็ดเฮ็ดน้ำจิ้มแจ่วสิได้ไปจิ้มหอยเนาะแต่ว่า มัน คือคือหวายกุมารเนี่ย นี่นะครับบุญดลมาพอกันในรอบจักปีนั่ง
ฮะ
เฮาในรอบจักปีได้พอกันนี่ สองปีสามปีแล้วเนาะ
ปี
อืม โอ้ย เสียงต่ำจนทุ่งสะเทือน <laughs> เอ่อเอามาละครับนี่คือนี่คือน้องชายครับ น้องเจมส์ครับสวัสดีครับแล้วก็หลานน้อยจ้าเห็นไหมนี่ หลานน้อยยังตกใจ
หนึ่งสอง
ลุงบอมอยู่เลยนี่เห็นไหม ยังตกใจอยู่เลยนี่
ศูนย์เจ็ดห้า
ตะเกียบคนขี้ลายนะ
ธนาคารยังจ้ะ กรุงไทยเนาะจ้ะ
เห็นไหม
ชื่อยังจ้ะ
หลานน้อยยังตกใจอยู่เลยนี่
ชื่อยังก็จ้ะ
ถ้าไปบ้านไปบ่
นุชลิน
เท้า
นุชนุชบ่จ้ะ
เท้า อย่ามาตกใจตกใจเถอะ
นุชลิน
มันยังเห็นข่อยยังตกใจเลยหลานก็ได้
จ้ะจ้ะ
จ้างคนเดียว
งามคัก
หนูโอนเลยจ้ะ จ้ะจ้ะสวัสดีจ้ะ
น้องอิงจ้า
อันนี้นมนมนมกินนมไปเลยกินนมไปเลย นี่ไงนมหนูเนี่ยอ่ะนมดีกว่า นมดีกว่าจ้าก่อนลูกจ้าก่อนจ้าก่อนจ้าก่อนจ้าสวยๆจ้าสวยๆมันมีมือ จ้าก่อนเลยจ้าก่อนเลยย่าให้กิน จ้าจ้าสวยๆลูกจ้าสวย
หลานกับยาเพิ่นอ้าวหลานกับยาเพิ่นป้อนกันอ้าว
แม่ป้อนเขาก็ป้อน
คือกิ้งห่อนเหรอวะ นั่นมึงพาไปตากฝนนะ
ทิ้งไข่ซะ
บอกพ่อบอกว่าจะเอาไปน้ำมาสั่น
ฮะ พาไปตากฝนเอาไปบอกแม่บอกว่าให้ไปผู้เดียวจะกินยังกระเสือ
ซื้อเขาก็ซื้อมาแล้วก็แล้วไปยังหาไปยังมาน้ำ
อ่ะ พอกันไปตากฝนกูว่าแล้วกิ้งห่อนอีกแล้วอาจจะไม่ต้องกินเลยวันนี้จะไข่ก็
อันนี้ลุงหนูครับ
แล้วก็ได้ไปฉีดยาอีก
คุณพ่อครับ
มาหนีก่อนนะพ่อแม่อยู่นี่มาโอนเงินให้เพิ่นกันนี่กูจะค้างถิ่มได้มั้งนี่ ไม่อุ้มไม่อุ้มให้ให้ให้เออ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
บ่เอาบ่เอา
แต่ยายยังอุ้มมาได้
อุ้มบ่ได้เลยอ่ะ
เอาแต่แม่แกไม่กินรส
กิน
มันตกปาก มันหยาดกัน
บ้านในเรื่องคน
บ่ไอ้สมสิอุ้มเมื่อกี้นี่
มันบ่เรื่องมันบ่เรื่องบ่เรื่องไผ
บ่เรื่องไผ
แต่เฮาก็ยัง
ต้องออกออกมาปล่อยน้ำคน
อยู่กับแม่
อ่า
ปล่อยมันเล่นก่อน
นี่มาแล้วครับอ้าวเบิ่งลูกเบิ่งลูกเบิ่ง
ให้มันเรื่องจักหน่อยก่อน
ยังไม่เสร็จอีกแล้วเนี่ย
ลูก
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
อ้าว
นี่ไงลูกนี่ไง อ่า
เออจับจับจับ
ไม่เอาหรอกย่าไม่อุ้มย่าเหนื่อยทำงานเหนื่อยไม่อุ้มไม่อุ้ม เอาเร็วๆเอาเร็วๆนี่นี่นี่ แมมก่อนแมมก่อนมาเข้าห้องไปไป ให้แมมก่อนเร็วๆ
มันยางออกตากร่มตากยัง
อ่าแมมแมมเอ้ยกล้วยนี่อร่อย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 จังเลยอร่อยจังเลย
เอาก็บ่เอา
เฮ็ดดังแม่งยังขึ้นมา เอาเร็วๆอร่อยจังเลยอร่อยจังเลยมันตื่นคนมันก็เห็นคน
ไหนเมื่อกี้อยาก
ต้องให้เรื่องต้องให้เรื่องก่อนน่ะ
อร่อยกับลูก
ขณะเห็นเห็นเห็นหนู
ไหนไหนแมวอยู่ไหนไปดูแมวเร็วๆไอ้แมวอยู่ไหนลูกไอ้
ล้างก็ยังตื่นเลย
ตะกี้อินเตอร์บ่อยพ่อทุ่มวันนี้แย่หน่อยพาไปนั่นไปนี่เริ่มไปโรงเรียนจัง
แมวอยู่ไหน มันต้องพาหาคน
ต้องพาหาคน จังสิเขา
อืมมีตับของมัน
อือฮึ
เย่เรียบๆ
เนี่ย
เมื่อกี้บ่าวบอมออกไปซื้อดีมากนะครับ
เออ
พอดีว่าสิเฮ็ด
แม่แม่เลยแม่แม่
ก้อยเนื้อลาบเนื้อบ่มีดีว่าซั่น เฮ้เฒ่าว่าบ่มีดี เลยออกไปซื้อเมื่อกี้แหม อื้อหือ เฮ็ดเฮ็ดลาบเนื้อก้อยเนื้อก็บ่มีดีมันก็บ่เข้าแนวเนาะนี่ดีเพิ่นว่า ดีดีดีน้ำพาน ใส่ปลาแดกบ่ เอ้า เอาให้มันใส่ก็ใส่ไปโลด อันนี้ก็เขาเฮ็ดไว้แล้วแล้วถ่ายมาบอมถ่ายเบิ่งเด้อ เอา
แฟนครับแฟนครับ
กับข้าวคาเฮ็ดแล้วแล้วเห็นบ่นี่ สิว่ากับข้าวก็บ่แม่นหรอกมัน
กับแก้มกับแก้มบอกกับแก้มื
เอ้ยหยังก็ อ มหมูเบิ่งหอยพุ่นน่ะหอยพะนาพุ่น
หอยหน้าบ้านเฮา
หอยหยังหอยหยัง
ตำบัก
หอยหน้าบ้านเฮาหอยหน้าบ้านเฮา
ไปไหน
หอยหน้าบ้านเรา
เคยว่าหอยขี้กระต่ายนี่หอยขี้กระต่ายนี่เห็นบ่นี่แล้วก็ตำบักหุ่งเบิ่งพุ่น
อ้ำเลยลูกอ้ำเลย
ไปเสียวแก้วอ่ะ
แล้วก็นี่ผู้นี่คือผู้กินครับนี่เห็นบ่นี่
อ้าวโอ้โหเหรียญกูเห็นแล้ว ไอ้ทำไมแล้ว
เฮ้ยดารา TikTok นะมึงเดี๋ยวมึงไปถ่ายเดี๋ยวเขาแฟนคลับไปเห็น TikTok มึงตายห่านะ
อืมกำลังดังฟัง
ดารา TikTok
บ่แล้วเว้าอีก คนคนติดตามเพิ่นต้องเป็น สามสี่ พันแม่นบ่ อีกับพี่ลึก
สามสี่พันหรือหกพันนะ
หกพันแล้วไม่ไม่ได้โม้นะ
บอกว่าไล่สดเลยไล่สดเงินเนี่ย
ไล่สดได้เงินเลยนะรออยู่จังไรกัน
ไลฟ์สดได้เอง
คนติดตามหลายมันเลยสดแท้
ตำไม่ตำยังไงหนู ตำนัวอะไร
ของแท้เลยอ่ะ
ตำหุ่งโอ้ย
เอาเลย
บอกว่าเป็นตาแซ่บแฮงตำหุ่ง
มึงอย่ามามึงอย่ามาทายกูลงซั่วๆเด้อ
ตำนัวนัว นัวแห้ง
ตอนนี้กำลังดังเลย
โอ้ยเฮ็ดให้กับข้าวไปแต่
เอายัง
เดี๋ยวบ่บ่าวบอมทา ก้อยเนื้อลาบเนื้อก่อนเบิ่งเบิ่งร้านแม่นน่ะ
เดี๋ยวแต่ลม คือบ่เห็นลม มันอะไรแต่อารมณ์มันยังวะ
อะเดี๋ยว
อะไร
พริกผงมันเนี่ย
เอา
นั่นเด้บอกหามึงเห็นพี่โกงหมดนะพ่อบอก
เอ่อที่รักที่รักกำลังเฮ็ดแล้วมาเมื่อกี้นี่อันยังนี่
หาห้อยใส่
ว้ายก้อยเนื้อ ซ้อม เห็นบ่นี่ปาดเอาถ่ายถือไหมถือไหมแล้วถ่ายรูปถ่ายรูปกัน
ว่าล่ะนั่นเนี่ย
ห้าสี่สามเออ
ใส่ใส่ว่าอะไรคนเนี่ย
ใช่มันคัก
พริกผงอ่ะ
เฮ็ดสองอย่างที่ล่ะทั้งสุกทั้งดิบ
เออเอาเอาบอกมาของผม เอามาดู
ผมจะย่างเด่นย่างเดาอะไร
อือ เอาลงมือครับลงมือครับ สำหรับบาบอมก็สิซิมจักนิดจักหน่อยเพราะเป็นพิธีว่าซานเพิ่นว่า
กินข้าวใหญ่
<laughs> ไม่กินคำโปมนะ
ประเทศติ๊กต็อก ขนาดให้กินนี่เขาเบิ่งเขายังบ่นำจักคน อันนี้เขาท่าเหรียญท้ายหัวซื้อเขานำแตกโก้อยู่
สิคิงผมเถาะ ลูกสิคิงหนูเถาะ
ทายที่นอนทายหมอนสี่สิบห้าสิบคนก็เบิ่ง
ไทยแมวเลย
ทายที่นอนซื้อทายหมอนซื้อทายแมวหลายร้อยกว่าคน
ตายเนาะ เอาละครับเดี๋ยวบาบอมขอชิมจักนิดนึง เมื่อกี้ พ่อใหญ่พ่นเฮ็ดให้กิน บอกยังบ่ถือ ไปเฮ็ดลาบเนื้อโอ้ยสบายบ่าวบอม
อ่าของหนูอันนี้ของหนู
บ่าวบอมรู้สึกว่ากินไปมันบ่ค่อยขมนะ
นี่ของหนูกินให้หมด
บ่าวบอมสิลองจักน้อยหนึง อันนี้คือว่าดีครับ
กินให้หมดเลยนะ กินให้หมดเลยนะ
เอาดีกลับไปจักน้อยหนึงอู้แต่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 เอาย้อย้อดีเอา
อืมเยอะแยะเลย เยอะแยะเลย
นี่คือดีครับเต็มเต็มเต็มคำบ่ล่ะเอานะ
นี่โมตักไปทั้งหุ่นลายๆ
อืม อื
อืม
ม
อืม
สุดยอดดิฮะ
แม่เขาบอกพริกหน่อย
พักกับพักกับอ่ะ
เอาพริกไปใช้พริกปูมาเลยวะ
เย้พี่ปูกันนะ
โอเคครับ
ฮะ
โอเคอยู่โอเคอยู่
เอาละเอาละกินข้าวกินข้าวกัน